นีร่ายืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า ที่เธอจากมาเกือบยี่สิบปี หลังจากที่แม่เสียชีวิต เธอจึงจำเป็นต้องกลับมา ในฐานะเจ้าของคนใหม่บ้านสองชั้น ที่ก่อด้วยไม้สักทั้งหลัง เคยอบอุ่นในความทรงจำกลับดูเย็นชืดน่าหวาดหวั่น แผ่นไม้ผุพังหลายจุด ประตูหน้าต่างขึ้นราและกลิ่นอับก่อติดในอากาศ ฝุ่นที่ก่อหนาเหมือนหลักฐาน บอกว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างมานานเกินไป นีร่ายกมือสัมผัสบานประตูไม้ที่เย็นเฉียบ ร่องรอยร้าวลึกเหมือนรอยแผลเป็น ทำให้เธอรู้สึกถึงความทรมานที่ซ่อนอยู่ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามก้าวผ่านความกลัว และเดินเข้าไปในบ้าน เสียงพื้นไม้อิดอาดใต้ฝ่าเท้าดัง ราวกับใครกำลังกระซิบเตือนให้เธอถอยออกไปทันที แต่เธอกัดฟันแน่นและก้าวต่อไป กลิ่นอับผสมกลิ่นเน่าจางๆ แต่รบกวนจนหายใจติดขัด ทำให้เธอนึกถึงกลิ่นส้วมซึมสมัยเด็กที่หลังบ้าน กลิ่นนั้นกลับมาทักทายอย่างไม่คาดคิด เมื่อเธอเดินไปจนถึงด้านหลังบ้าน สายตาก็สะดุดเข้ากับบ่อเกรอะเก่า